โอเคครับ มาดูกับอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้แบบแอบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเป็นกระแสเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเขาก็ออกมาบอกกันแล้วแหละว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ทีนี้เรามาดูในมุมพลังงาน energy กันว่ามันเป็นยังไงเนาะก็คือคู่ของโฟ นะครับกับก๊อฟพิชญะนะครับเนาะอ่ะมาดูของโฟก่อนนะครับเพราะว่าผมก็เป็น FC เขาเหมือนกัน เกิดอาการวิงวิงเธอจะรักกันจริงหรือเปล่านะฮะ โฟเกิดวันที่ 25 เดือน 10 นะครับ 1986 นะครับ ก็คือเป็นคนเลข 5 energy ธาตุดินนะครับเนาะ แล้วก็ตัวทัศนคติจิตใต้สำนึกคือความสุขของเขาเนี่ย ความสุขของเขาคือรักความก้าวหน้านะครับ แล้วเขาเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนมีเมตตาด้วยนะครับเนาะ ทีเนี้ยเป็นคน energy ขาด3เพราะฉะนั้นแซมเป็นคนที่ ก็ชอบทำอะไรรวดเร็วเหมือนกัน ใจร้อนเหมือนกันนะครับ คิดปุ๊บทำปั๊บทำเลยอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าบทจะไม่ทำก็คือไม่ทำเลยนะครับเนาะ เป็นคนที่แบบพลังงาน energy น้อยอะไรเงี้ยทำแบบอยากทำให้มันแบบจบเร็วที่สุดก็จะดีอะไรเงี้ยนะครับเนาะทีนี้มาดูของ ก๊อฟ ก๊อฟเป็นคนเกิดวันที่ 20 เดือน 2 นะครับ 1987 นะครับเนาะเป็นคน energy เลข 2 ธาตุน้ำทีเนี้ยโฟเป็น 5 ธาตุดินใช่ไหมก็เป็น 2 ธาตุน้ำจริงๆดินซับน้ำนะครับ แต่ดินกับน้ำเนี่ยมันจะเป็นคู่พิฆาตกันนะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเลขดีเป็นเลขมิตรต่อกันนะคือถ้าคบกันแล้วเนี่ยถ้าสมมติถ้าเกิดได้คบกันจริงมันจะอาจว่า มีเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิดกัน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะเลขเนี่ยเลขเขาเรียกว่าเลข2กับเลข5เนี่ยมันจะมีมุมนั้นเกิดขึ้นนะครับ ก็คือสมมุติถ้าใกล้ชิดสนิทสนมกันมากเกินไปก็ไม่ค่อยดี แต่ถ้าห่างๆการแค่ทำงานแบบผิวๆเพลินๆเงี้ยอันเนี้ยเป็นเลขที่ดีต่อกันแน่นอน เพราะว่าน้ำมันจะทำให้ดินชุ่มชื้น นะครับ ทีนี้ตัวทัศนคติจูนกันแน่นอน เพราะว่าของโฟอ่ะเป็นเลข8แล้วก็ของก๊อฟเป็นเลข4 4บวก8ได้12ซึ่งเลข12เลขดีนะฮะและ1บวก2เป็น3ก็คือทั้งคู่เนี่ยเวลามาอยู่ด้วยกันแล้วเห็นไหมมันปลดล็อกเลข3ของโฟ นะครับ อย่างแรกนะปลดล็อกเลข3ของโฟก่อนเห็นไหมมันเป็นคู่ปลดล็อก นะครับทีนี้เลข3เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องของความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เมาส์มอยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าเข้าคู่กันแล้วมันจะเมาส์มอยกันมามากนะครับเนาะทีนี้ตัวของก๊อฟเองเนี่ยก๊อฟขาดเลข5ซึ่งโฟเป็นเลข5เห็นปะแสดงว่าคู่นี้เป็นคู่ปลดล็อก ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับเนาะทีนี้ความสุขของ ตัวก๊อฟเนี่ยเป็นเลข1ก็คือเขาชอบอะไรที่เขาได้เป็นผู้นำเขาได้แบบ ตัดสินใจ อะไรเงี้ยเพราะงั้นใครที่จะมาคบกับเขาเนี่ยก็ต้องตามใจเขาหรือต้องชูเขาเป็นอันดับหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งด้วยต้องให้เกียรติเขาประมาณนั้นอ่ะให้เขาเป็นได้เป็นผู้นำอะไรเงี้ย เขาก็จะชอบมากๆนะครับเนาะในมุมของสองคนนี้ก็คือสรุปง่ายๆคือ พูดว่าไงดี เป็นคู่ปลดล็อก แต่ไม่ใช่ไม่เชิงคู่ส่งเสริมกันซะทีเดียวแต่ทัศนคติจูนกันก็คือเป็นเพื่อนกันได้ร่วมกันนะร่วมงานกันได้แล้วจะดีนะครับทีนี้เสริมนิดนึงของตัวก๊อฟเนี่ยก๊อฟเกิดปี1987มันตกปีที่เขาเรียกว่าตำแหน่งคู่ครองเสีย นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเขาจะคบกับใครเนี่ยเขาจะต้องคบกับคนที่เกิดปีเดียวกันหรือคนที่อายุห่างกันไป9ปีก็คือเกือบรอบหนึ่งคือบวกหรือลบก็ได้นะครับแล้วมันจะเป็นถือว่าจะเป็นคู่กันที่ดีถ้ามันยังไม่เข้าเกณฑ์เนี้ยก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีปากเสียงมีทะเลาะกันมีอะไรที่มันแบบว่าไม่ค่อยดีต่อกันเท่าไหร่ นะครับเนาะอันนี้คือในฝั่งของก๊อฟนะ โอเค